เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใส่ลิงก์ Alight Motion ที่เป็นแบบโหลดนะครับ อันนี้เครดิตของช่องคนนี้นะครับฝากไปติดตามด้วยละกัน อันนี้เป็นลิงก์ใช่ไหมครับลิงก์ของเขาเรากดไปที่ลิงก์อันแรกเลยครับ รอสักครู่นะครับผม นี่พอได้มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับผม เรากด Google หรือไดก็ได้ครับ นี่กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ นี่พอนี้เราก็กดเปิดกันเลยนะ กดเปิดปุ๊บเห็นในตรงนี้ปะที่เป็นแบบคล้ายๆปุ่มแชร์เนี่ย เรากดไปปุ๊บ แล้วมันจะมีคำว่า Alight Motion อยู่นะครับ เราก็กดไป นี่เห็นไหมมันก็จะได้แหละ เดี๋ยวผมไปเข้าให้ดูนะ นี่นะครับเป็นคลิปที่เรา ใช้เราดาวน์โหลดของมาเมื่อกี้นะเราก็แค่เอามาใส่ ตามนี้ไปนะครับ ก็วันนี้มาสอนใส่แล้วนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม